สวัสดียามเย็นค่ะ วันนี้พามาชมสวนอัญชันนะคะ สวนนี้ก็นี่นะคะ แถวนี้ทั้งแถวเลยค่ะ เป็น แถวที่เราปล่อยไว้เอาเมล็ดนะคะ คือยอดจองเมล็ดมาค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ซ้อน 5 ชั้นนะคะ ยอดจองมาค่อนข้างเยอะ เราก็เลยเหมือนไม่เพียงพอต่อความต้องการนะคะ เราก็เลยปล่อยยาวๆเลยค่ะ ไม่มีการเก็บเลยนะคะ ถ้าเรามีการเก็บบ้าง แล้วก็ปล่อยบ้างเนี่ย เวลามือเราเวลาเข้าไปอย่างเงี้ย ถ้าเราไปชนช่อดอกเขาอะค่ะ ดอกเขาก็จะร่วงนะคะ ทีเนี้ยก็จะทำให้เราอดเมล็ดไปแล้ว เราก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ เราจะไม่มีการเก็บเลยนะคะ ในร่องนี้ เพื่อที่จะเอาพันธุ์ของเขานะคะ นี่ค่ะ เป็นพันธุ์ 5 ชั้น ถ้าใครสนใจก็จองมาได้เรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็คือดอกเขาก็สมบูรณ์ค่อนข้างเยอะ ได้น้ำได้ฝนไปนะคะ นี่ค่ะ ไม่เก็บเลยนะคะ เอาไว้เอาดอกจริงๆค่ะ อันเนี้ยประมาณ 5 วันนะคะ ดอกที่เราทิ้งไว้เนี่ย มันก็เสี่ยงต่อการร่วงหล่นค่อนข้างเยอะนะคะ แต่เราก็ต้องทำ เพราะว่าเราอยากได้เมล็ดนะคะ นี่ค่ะ ดอกสีสวย ช่อใหญ่ๆ นี่ค่ะ พาชมสวนด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ใครสนใจจะเป็นลูกไร่เรา เราก็ยินดีรับนะคะ ทักข้อความกันมาได้นะคะ ถ้าสนใจพูดคุยสอบถามก็โทรกันเข้ามาได้ค่ะ 0614709217 นะคะ โทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้ค่ะ ต้องการเมล็ดพันธุ์ ต้องการดอกอัญชันแห้งไปใช้ หรือว่าจะส่งมาขายกับเรานะคะ นี่นะคะ ของเราเป็นพันธุ์ 5 ชั้นจริงๆ แต่ถ้าซื้อไปแล้วไปเจอว่าเป็น 1 ชั้น เป็น 3 ชั้น อย่าเพิ่งถอนทิ้งนะคะ เพราะต้นพันธุ์เราคือ 5 ชั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราบำรุงอุดมสมบูรณ์นะคะ เราก็จะได้ดอกที่เป็น 5 ชั้นค่ะ แต่เราต้องใจเย็นนะคะ อย่าไปถอนทิ้ง เพราะว่าที่สวนก็เจอเหตุการณ์แบบนั้นเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ สวยงาม ใครสนใจก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ฝากช่องทางของยายเอื้องเข้าสวนไว้ด้วยนะคะ เป็นช่องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำนะคะ แต่เรามีเพจของเราอยู่แล้วนะคะ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้ค่ะ เบอร์โทรให้ไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ คือแบบ เป็นไงคะดอก อันนี้ก็ สวยงามค่ะ ก็แอบเสียดายเนาะก็อยากจะเด็ดเหมือนกันนะ แต่ว่าเราอยากได้เมล็ดเนาะ ค่ะ งั้นก็ สวัสดีแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะพามาชมสวนใหม่ค่ะ